ทำบุญใหญ่เบลล่าราณีเข้าร่วมพิธีสมโภชปลียอดทองคำพระธาตุเชิงชุม เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสายบุญอีกหนึ่งคนสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญก่อนหน้านี้มีรายงานว่า เบลล่าได้ถวายทองคำณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เพื่อนำไปหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร และล่าสุดหลังจากที่หลายๆจังหวัดเริ่มที่จะคลายล็อกดาวน์แล้ว วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 เบลล่าและคนสนิทได้เดินทางไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เพื่อเข้าร่วมพิธีสมโภชเลนยอดทองคำองค์พระธาตุเชิงชุมและในวันพรุ่งนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนเบลล่าจะร่วมงานกฐินพระราชทานทีมงาน 18 Daily ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ